ไปใส่ใส่
ว่าน้องจ้อย
<coughs>
แม่น่ะพ่อก็ถ่ายพ่อพ่อ
ให้ เอฟ ซี มันเบิ่งดูเอ้ย
ตา
ถ่ายคลิปแล้ว
อืมกำลังจะถ่ายตอนนี้แล้วนี่
นั่นแหละเขาบอกให้ถ่ายตอนออกมาหูถ่าย
ข่อยจบคลิปแล้วตอนนั้นนะอืมกำลังตัดคลิปหากันแล้วอืม
มือตา
เมินตา
เอามาวันนี้พี่น้องมาต่อกันดีวันนี้เพิ่นอูมาเลย
สิ่ง
ไปใส่ใส่
แม่น่ะพ่อก็ถ่ายพ่อพ่อ
ให้ เอฟ ซี มันเบิ่งดูเอ้ย
ตา
ถ่ายคลิปแล้ว
อืมกำลังจะถ่ายตอนนี้แล้วนี่
นั่นแหละเขาบอกให้ถ่ายตอนออกมาหูถ่าย
ข่อยจบคลิปแล้วตอนนั้นนะอืมกำลังตัดคลิปหากันแล้วอืม
มือตา
เมินตา
บ่ให้เนาะมิดเลยพี่น้องเลย
ติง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 
เอา
มามาทีมงานได้ครับขับรถจะบอกมาว่า
อยู่อะไรคอยจะถ่ายเจ้าเจ้าช่วยอยู่
เฮ้ยคอยเว้าแน่คอยเว้าแน่เพิ่นให้ได้เบาเสียงเบาเสียงมาเบิดตระกูลบัดนี้เนาะเอาสบายดีว่าทรงเป็นจะได้บัดนี้เนาะโอ้ยรู้สึกดีใจได้พี่น้องบัดนี้เนาะได้แล้วพี่น้องเลยนี่ไอ้โอเนมเนมสวัสดีน้องจ้อย
เบิ่งก่อนมาบ่แม่นเป็ดกะโล
สาว
เรือเป็ดกะโล
สามโลแน่มาช่วย
ยิ้มได้นะผม
ยิ้มแล้วโอ้
แหงหลายคนผู้เจ็บดิ
อย่าบุกแหงได้คอยเว้าพี่ทางหลังพี่ก็ได้
ใจพอดีได้เจ็บดิเจ็บปากแข็ง
คอยเว้า
โอ้
อืมนี่แหละเนาะทางแม่เพิ่นยังทันได้ออกมาจักใจยังติดตา
เขาเสยังบ่ได้ล้างมือเลย
ให้ให้เอื้อยนะ
บอก
เออ ยาเพิ่นเด้เนาะมีเสร็จเนาะเพิ่นใส่ยาได้ใส่ยาใส่ว่าน
คือยานาโนยาคาตาอย่างนี้ต้องกินกินอย่าให้กินน้ำเด้อเอาน้ำให้กินไหนเอาเลย
กินได้อยาก
กินได้กินได้กิน
ใส่ชื่อคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้วันที่สองเด้สองธันวาใส่ธันวาเอา บ่าวธันวา
ธันวา
บ่าวธันวา
นามสกุลเด้
นามสกุล
ทันวี
น้องวีน้องวาเนาะโอ้ยไปได้
ยังไม่ได้ใช่นะ
ยังทันได้ใช่นั่นแหละบ่พากันเฮาอยู่ธันวานี่เดือนธันวาเด้
ท้าวธันวา
ใส่ใส่เทวาบ่
เทวาและธันวา แม่เทวี แต่ทันอยู่แล้ว
เมฆเทวีลูกทันวา
ธันวาเนาะ
แม่นว่าใครก็คือกันเลย
นี่
เอาแล้วเนาะมันมา
มันมาด้วยกันเนาะ รถลายเลยเนาะ
ยกมือเมาเมา
โอ้ยอยู่ใส่ใส่
สบายดีกล้อง สบายดีกล้อง
ยกมือมานกเชลจะเล่น
แม่ยังคือข่าวตา
มันก็ข่าวตาละ
แม่คือข่าวตา
แม่มาเบิ่งนี่นะ นี่นั่งข่าวตาแล้วนะติดตาแล้ว
แม่เนาะ
ยาบ่
ยามัน
ยามันเนาะ
ไปเอาออกเพิ่นหมายออก
น้ำยาใส่น้ำยา
ยาบ่เออ
เบิ่งนะเบิ่งเบิ่ง
ยาจ้ะ เบิ่งนะ
เออป้าเลยใช่ไหม
เออนี่แนมนะ
พี่ช่างปัด ออก คืออึ้งชึงชึง
สบายดี
ท้องมันลงแล้วท้องลงเลยจะไม่ก็ได้ไม่ก็ได้เลยลูก
เล็กคนใช้ยาอยู่
มันต้องนี่
จะน่าจะเกิดแล้วท้องต้มเด้ท้องมันลงนี่แหละท้องท้องท้องวีคอยบ่ได้งานนั่นนะ
นี่นะ
มีเจ้าของ
ยันยันเราแม่กับ
หาแพทย์
แพทย์กับจักหน่อยแพทย์ก็ได้
จังนอนได้เบิ่งหัวหาข้าว
เกิดไม่ได้เนาะ
ใช่ไหม
เด้แม่ไม่ใช่
ยับเข้าไปใกล้ร้านแม่จะมากันเอาน่ะ มึงแม่มันลึกลับลึกลับ
มาผู้ช่วยกับมาท่านนอตตี้มาดีเนาะโอ้ย
โอ้
เรียนเลย
มันได้เอาออกลีนละ
แนม
บ่ได้บ่กินนะอันนั้นแล้วอย่างว่าคอมเมนต์ได้อยู่เฮือนตาเฮาก็เอาน้ำให้กินแต่หมูเอ้ย
อยู่เพื่อนก็ไม่ได้กิน ทำไมนี่ค่ะ
ก็บ่ออกมาหากินบ่ได้
บ่ได้เพิ่นบ่ให้กินได้เพิ่นย่านยังท้องลำไส้มันยังบ่น่ะ
น้อย
นะเบิ่งกว่า อาปากกระโปงกระโปง
โอ้
มันยากนะ
น้องน้อยคือในกลางใช่อยู่
ยกมือยกหยังใจอยู่
หัวยังอ่อนอยู่หน่อยเอ้ยหัวยังอ่อนอยู่ยังน้อยอยู่
อันนี้แม่ตาใช่เลยเนาะ
ความลาวลายอะไร
ว่าตาอะไรใช่เลย
หน้าใสอะ
อ่ามันก็คนก็สามสามโลหนึ่งขีดเลย
อืม
สามโลพุ่นเนาะ
สามโลหนึ่งขีดอีก
มันจะผลึกเนาะ
มันก็เบิดเบิดชุดใหญ่อยู่หั่นแหละ
ดึกเนาะ
เออสามโลหนึ่งขีดพี่น้อง
เบิ่งแน่เอ้ย
ในท้องมันน่ะใบมีอย่างที่ดีมีแต่ความน้อย
เนาะ
เราเต็มเต็มเต็มเลยเนาะเต็มเก้า
อ๋อ
ท้องมันน้อยๆก็เรียกว่าชี
เดือนเต็มเลย เก้าเดือนเต็มเลย
โลปลายสองโลนะ
แต่มันบ่ใหญ่เลยมาเก้าเดือนเต็มนี่ค่ะ
อืม
มันถ่วนมันถึงคักเลย
เนาะ
ตีทองหัวสาวเปล็ดหนึ่งนี่ดีจำจำ
เนาะ หัวสาวท้องใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย
บางแน่เบิ่งแล้ว
บัดลูกโอ้โหลุยอยู่บัดนี้
ในดิ
ผู้ลังคนมันมีแต่ถกแต่ไข่
อันนี้บ่เกี่ยวเนาะ
อันนี้เกี่ยงหมดเลยยุกให้บ่อาบน้ำให้
เกลี้ยง ให้ก็บ่ให้เนาะ
ผู้ลังคนอาบน้ำให้สองถ้วยยังเป็นนั่น
บ่ร้อนเนาะ
โอ้ยยังบ่ร้อนแต่ว่าเพียงอันนี้ไปชัก
อือ อันนี้ขามันเดินอยู่เด้เกลี้ยงก็เกลี้ยงนะ
อืมฮะ
หน้าผากนู
หน้าผากโนน
แน่มันก็วันนั่นแหละลูกเอ้ย
หน้าผากล้านเนาะ
พบแน่ชง
เบิ่งอะหน้าผากเจ้าน่ะ
บักคาได้ชุมเบิ้งบักขาว
ยังล่ะ
พกหัวคนน่ะ
อาบน้ำคือเออกว้างซ้ำได้น่ะ
ฮะ
เออ
คนนี้
หน่อย
พกเข้าไป
ตกขามา
พก
พวกแม่
พูดตัวนั้นน่ะเออค่ะ เออ โอ้มันบางพอห่มพอหองแล้วมันก็มือมันอยากออกบ่ก่อนน่ะ
โอ้ตีแรกๆแรกๆเดี๋ยวเนาะ
เอาใช้หมวก
ใส่หมวกเลยว้ายใส่ไวก็ได้
เขาก็
มือไปที่ใหญ่โอ้แต่มือก็พก
เบิ่งแน่น่ะ
นี่ได้ขูดหน้าเจ้าของเลย
โอ้
อืม
<laughs> จับหน้าตัวเอง
นี่อะไรนะไม่มืออันขูดหน้านะ
อ่ะป้าไว้ปกไว้ให้หมู่มันจะขูด
เพราะว่า ขูดหน้าตัวเองนะ
พูดดอกยังบ่มีเล็บปานใดยาวปานใดดอก
มันเล็บมันยังบ่โคมันยังอ่อนขูดเนาะหมู่
บ่เลยบ่เลย
ทิ้งน้อยหัวพ่ายหัวเงี้ย
ใหญ่อะไรเฉย
อ้าวลูกเอ้ยมันเชียนหาแล้วนี่มาคาแล้วมันก็เสียนเอาแล้ว
บ่แล้วมันก็เอาเฮ็ดเอาเอง
มันก็แปลงเอาเองเลยบัดนี้
อืม
ช้ำแขนน้องค่ะแหละ
อันนี้สำแค่น้องก็ได้เพิ่นว่า
เออ แม่นแหละหน่อย
<laughs> ใหญ่เด้อ
ใหญ่เลยเดี๋ยวหน่อย
ใหญ่ดีนะ
จักโลจักโลหน่อยน้องเจ้า
ยัง
ช้ำหน่อยหน่อยเนาะหน่อย
เออซ้ำ ซ้ำเลยหน่อยเอ้ย
ซ้ำเลยหน่อย เบิดเดือนไทยกับพักน้อยอยู่ดอกเจ้า
เฮ้ย
เออ
แล้วได้แม่ยังบุบโลออกมาอยู่เนาะ
เออยังแม่มัน
แม่เป็นยังบ่ออกเด้อ
ยัง
จะไปจังมือ นี่น่ะ
ยังทางน้องวีบัดน้องวียังทันได้ออกมา
แล้วมันยา ว้าวมันยา
ทางแม่ยังทันได้แข็งแรง
แม่มันออกมาได้ดูด
เพิ่นยังทันได้อันนี้ออกมาพี่น้อง
คำเมน คำเมนตาตาห้ามก็ให้เตะน้ำใส่เลยลบลบลบเลย
เพิ่นยังใส่ใส่ยาอยู่
ดูน้ำให้
ทางแม่แข็งแรงอย่างแหละแต่เพิ่นจังสิออกมาน้องบ่ทง
ดูดแล้วแหละ
น้ำ
อีเป็นหยังออกมากระดูดแล
ไม่บ่ให้กินน้ำใหม่
คนหาใจ
บะ
อ่ะ
โอ้ยหน่อยให้รู้จักมัน
ให้กินนมไปจ้ะกินนมเฮา
<laughs>
คำเมนตาห้าม
ห่วย
กินน้ำชื่อ
ห่วยกินนมแม่กินนมไปกินนมเฮา
โอ้
เออกินแล้ว
น้องธันวาคือ
ธันวา
คือว่าเนาะ
พี่วา
กัน กันจัดวันเกิดกับแม่นแท้เนาะเอาวันที่สองธันวาแม่นรถ มื้อนี้รถมื้อบุญรถกันจัดวันเกิดกันเลย ที่สองธันวาแล้วแม่นรถบุญแท้ เป็นวันชาติเลยพี่น้อง
มันหักชาติตัวบุญเนาะ
โอ้ วันหักชาตินะ
วันหักชาติเออ
ใหญ่ไหมหักชาติแล้วเนาะ
แม่เผามือกันแล้ว
เมื่อมันแล่นนะ
แม่นี่ ห่าน แบบจังแบบ
เออ งามไหม
ช่วยบุมีไข่เนาะ ช่วยอยู่ว่า มันกินน้ำข้าวชันกินน้ำกล่องค่ะ โอ้ยกินยังกิน
หักกิน แต่เก่ากินแต่ขนมเลย
คนล่างโทรบอกอา ลืมบอกอา
ลืมบอกอา <laughs> หากระโทรบอก
เข้าได้เลยเนาะ
คนจืนได้ล่ะจืนได้เลยเนาะจืนได้
อ๋อแต่แรกมันอยู่กับสถานการณ์ตึงเครียดเลย รับสมาชิกใหม่
หอยชะลงมาใช้ยา
จะไม่มักเนาะ
ครับสมาชิกใหม่
ไปมีตรงกันดอกมวย
แข็งแรงแข็งแรง
ตรงติดเผา
แข็งแรงแข็งแรงชิชู
สู้ อืมแน่เบิ่งแม่บ่หน่อย
ได้หนาว
ออกมาได้
ถึกยาดิถึกยามันหนาวได้ตายคืนเลย หนาวเออ เออ
ถ่ายเด็กอันจ้ะ
น้องหน่อยดึงออกแล้วยังบังแม่แล้ว
มันยางว่าเบิ่งนั่นหนู
ปกแต่หน้าตัวเองบ่หน่อย
ไม่ได้ที่เขาตี
จริง
ขอจีนเขา
แม่ มือ
อย่าเฮ็ดอ่อนแอเด้อวิเฮ็ดแข็งแรงคือเขาแม่บอกอะไร ตั้งใจเอาตั้งใจ เฮ็ดเฮ็ดอ่อนแอแห้งเต็กนะ
ฉันปีนนะ
เอาแล้วน้องหน่อย
ไม่ใช่ประเด็น
มันจะ
อ้าว
นั่นชอบตีนนะ
น้องหน่อยฮู้ว่า
นี่ตัวไหน
ชื่อว่าดังเลย
ผู้ชบมือผู้ชบตีน
คนหน่อยสิตื่นบ่ชบมือแหละแบบนั้น
อีหน่อยว่าชบตีนน้องหน่อยอยู่
นี่เสมอ
ใส่ไหม
ใช่ก็ง่ายอยู่มือมันใหญ่เยอะมือคมพูด
อืมมือบักใหญ่อะ
บ่ได้ก็มือตาห่างกับคนบ่เดือนไทยเลย มือบ่สอบบ่แดง
มีตาดูโลกมีคำว่ามีตาดูโลกเลย
น้อยหนึ่ง
แม่
เสียแล้ว
หน่อย
ลูกแม่นี่
นี่เลย
อันนี้ก็สามโล
สามโลนี่
โตเบิ่งเลย โตโตนะเรา อ้วนมาเลย ขนาดเรา เราบอกเป็นสามโลสามโลป่ายเราบอก
มันไม่มีหยังจักดิมีแต่คนน้อย
เนาะบ่มีหยังเลย
มีแต่คนอยู่นะ
ลางคนเนาะของไผ่เนาะอ่าน้ำจอมเตื้อจอมเตื้อร้อนอันนี้ไม่มีหยังมัน
เกี่ยงมันเล่น
กินขนาดมัน
กินแม่และปาก
แนมมาหน่อยเห็นบ่บ่แนม
นั่นแหละจะว่าแต่มันกินแบบมันมันเนาะมันก็มีใช้
จางคือพี่
คือไปหน่อยรีวิวดูหน่อยเบิ่งดูรีวิวดู ให้หน่อยรีวิว คือไปหน่อย ตา แนมเบิ่งแนมเบิ่ง
นี่ก็ไปพูดเคส
คือพอกันได้ข่าว
มื้อนี้
ในแนวพ่อกันได้ข่าวนี่
คือพอ
มันเป็นเล่นอะไรบ่
มันยังมันคือพอ
อืม
แม่หนาเนาะโอ้
หน้าป้องเปลืออยู่คือตัวหน้าไม่ยิ่ง
คือมันยัง
ตะลองหลาน
เนาะ
แม่เบิ่งมันตะลองหลานคือหน้าคือมันยิ่งนี่
คือมันยิงไปกระเทย
อย่าว่าในนั้นกว่าดิ
ก็ตะลองหลานแล้วก็หน้าป้องตัวนี้
มื้อนี้วันคานมื้อนี้
ว่าความว่ายาก
บางทีก็วันคาน
ออกมาอีกก็บ่ได้ให้เด้เนาะคือบ่เห็นให้เห็นหยังเนาะมาฮืออยู่
ขนาด
มันทึนเขาบอก มันทึนบักมันทึน ดุแบบว่า
โอ้เมื่อย
นอน โอ้ข้าวก็ยังทันได้กิน
น้ำเพิ่นบ่ได้ให้กินหลายได้
โอ้ตีเปิดเลย
อันแต่เพิ่นให้เอิ้นแต่เอาชู้ว่าคนปกติแล้วสิมา
มีแต่มื้ออื่นออกจากห้องหมอ
เฮ้ยปันในยาได้ลูกสบาย
ฮอดมือออก
เจ็บจนจนลูกตัว
ฮอดมือออกก็แล้วจังสิสบายเนาะ
ใจเจ้าให้แล้วนะ
ให้นะแม่
อยากไป
หวานนะ
ให้ที่ให้
ไปจะให้หมู่ ว่าเฮาเอามือนะของเฮา
เราว่าเขาคนคนทาน
คนทาน้ำน้ำมันทะเลน้ำในถ้วยมันเลย
เป็นว่าคาราผลได้อยู่แล้วของไปให้เบิด
ไปสิ
แล้ว
เอา
ไปสิให้เบิด
ยุบมันบ่แม่นนะนั้น
แม่เองเห็นก็สิ่งได้
เฉียดหามันไม่เข้าปากนะ
เท่าลูกโทรมาบอกแม่เอ้ย
เออเลยเออเลยเขียวเลย
ชะหักยาบ้านให้เองแม่เบิดเจ้าหัวยาบ้านให้เองแม่ อันนั้นง่ายแต่หอกไม่หมอได้ลูกลูกเราเลี้ยงหัวบ้าน อย่าไปเชื่อ นั่นมาคุณค่า
ได้สังพุทธ พากันมาเบิดตระกูลวันนี้เนาะมา มาเบิดกูคนนี่เนาะ มาเบิดมาเบิดวงตระกูลเลย เนาะพี่น้องเอ้ยโอเคบัดนี้ พาเท่า นั่งเต็มอยู่นี่พากันนั่งอยู่เนาะ พาไผก็บอกว่าว่าใส่ชื่อธันวาธันวาบัดนี้ อันสาวจันดีแชทมาว่าใส่ชื่อธันวาเด้อนั่นก็ได้เอ้า
แม่ เขาเป้าแล้ว
เขาเป้า
ใส่ชื่อธันวา
ธันวาแล้วก็วีโอ้ย
เนาะ
เป้า
เกิดวันธันวาแล้ว
ธันวา
ที่สองธันวา
ใช้ตีเลย
ว่าซ้ำสิขอเงินเนาะ วันเกิดก็แม่นมื้อบุญมื้อนี้โลดเป๊ะโลดบ่ต้องเงินคิดยากอีก
เขาเป้าแล้วเขาเป้าแล้ว
ที่สองธันวาพี่น้องเอ้ย ไปซะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอไปก่อนพี่น้องเอาจังได๋ค่ะ ดีไม่แห้งเบิดสุขทุกคนพี่น้องเนาะสบายดี
มาแล้ว